สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการเล่นเบสเป็นกลุ่มจังหวะนะครับ แล้วก็การเล่นเบสที่พร้อมกับกลองนะครับผม การเล่นเป็นกลุ่มจังหวะคืออะไรนะครับ ครั้งที่แล้วผมจะสอนแค่เล่นเป็นโน้ตตัวดำทั้งห้อง 4 จังหวะ ทีนี้วันนี้เราจะเอาตัวโน้ต มาผสมกันให้เกิดจังหวะที่หลากหลายขึ้นนะครับ แล้วก็กลายเป็น กลุ่มจังหวะก็มันจะเป็นออกมาเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเราเอา ตัวโน้ตที่รู้ไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ มาผสมกันครับผม ต่อไปการสร้าง กลุ่มจังหวะนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้เอา โน้ตตัวขาวนะครับ ตัวดำแล้วก็คาเบ็ด1ชั้น มาลองผสมกันดูว่าใน1ห้อง จะได้จังหวะมาเป็นยังไงนะครับผม นั่นก็คือผมจะให้ใช้อัตราส่วนโน้ตที่เป็น 4-4 นะครับ 4-4 ก็คือใน1ห้องเนี้ย จะมีจังหวะทั้งหมด4จังหวะ แล้วเราจะเอาตัวโน้ต ทั้งตัวขาวตัวดำแล้วก็คาเบ็ด1ชั้นเนี่ยมาใส่ให้ได้ครบ4จังหวะใน1ห้องพอดีนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเอามาผสมกันดูนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นการสอน การสร้างกลุ่มตัวโน้ตนะครับ การสร้างกลุ่มจังหวะ ที่จะต้องใช้ในการฝึกนะครับผมในการฝึกง่ายๆเดี๋ยวผมจะให้ใช้ตัวขาวนะครับ ตัวขาวคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวดำนะครับผม ตัวดำ แล้วก็ตัว คาเบ็ด1ชั้นนะครับ ใช้ได้ทั้งคาเบ็ด1ชั้น1ตัว แล้วก็คาเบ็ด1ชั้น2ตัว เป็นลักษณะนี้นะครับผม ตัวขาวนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ2จังหวะใช่ไหมฮะ ตัวดำนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ1จังหวะ ตัวคาเบ็ดก็จะมีครึ่งจังหวะ คาเบ็ด2ตัวรวมกันตรงนี้นะครับ ก็จะมีครึ่งบวกครึ่งก็จะเป็น1จังหวะนะครับผม ทีนี้เราจะเอาไปวางในห้องเนี่ยนะครับ ในห้องที่มีอัตราจังหวะเป็น4 4นะครับ ที่มี4จังหวะผมใส่ตัวเลขลงไปแล้วครับ จังหวะที่1 จังหวะที่2 จังหวะที่3 แล้วก็จังหวะที่4นะครับ จังหวะที่1นะครับ ผมจะใส่เป็นโน้ตตัว ขาวลงไปนะครับ แล้วก็ ตัวขาวนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ2จังหวะใช่ไหมครับ ตัวขาวก็จะกินจังหวะที่1กับจังหวะที่2ไปเลยนะครับผม แล้วก็ ตัวต่อไปก็ต้องใส่ ในจังหวะที่3เลยนะครับ ใส่ในจังหวะที่3เลยเดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัว คาเบ็ด1ชั้น2ตัวก็จะเป็น ลักษณะนี้1ชั้น2ตัวก็คือครึ่งบวกครึ่งเป็น1จังหวะนะครับ ทีนี้ จังหวะที่3เนี่ยคือจังหวะตกพอดีนะครับแล้วก็จะมาอีกทีหนึ่งในจังหวะยกของจังหวะที่3ก็จะเป็นจังหวะและ ก็จะได้ครบ1จังหวะพอดีเราก็จะเล่นจังหวะที่3แล้วเล่นเป็น3และเราค่อยมาลง4นะครับ ตัวที่4ผมจะใส่เป็นตัวดำนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ครบแล้ว ตัวขาวมี2จังหวะ บวกไป2จังหวะแล้วนะครับ ทีนี้คาเบ็ด1ชั้น2ตัวอีก1จังหวะรวมกันเป็น3จังหวะแล้วนะครับขาดอีกจังหวะหนึ่งผมก็เลยใส่ตัวดำไป อีกตัวหนึ่งกลายเป็น4จังหวะพอดิบพอดี ทีนี้ เราก็จะเล่น ในกลุ่มนี้นะครับ ซ้ำต่อไปเรื่อยๆก็คือในอีกห้องหนึ่งเราก็ต้องเล่นเหมือนกัน ทีนี้ก็ได้แล้ว2ห้องทีนี้ เราจะเล่นยังไงที่ผมจะให้เล่นก็คือจะมีคอร์ด C มีคอร์ด A minor มีคอร์ด F แล้วก็มีคอร์ด G อันนี้เดี๋ยวผมวงแยกไว้ก่อน อันนี้โน้ตที่เราจะใช้ สังเกตว่าผมยังไม่ได้ใช้ตัวนี้เลยแค่เบ็ด1ชั้นตัวเดียว เพราะว่ามันจะมาแค่ครึ่งจังหวะมันจะค้างๆคาๆนะครับอาจจะยากไปสำหรับบางคนแต่นี่ก็เป็นการเขียนง่ายๆนะครับเอาไว้ฝึกเรื่องจังหวะเองนะครับผม แล้วก็ลองเล่นดูนะครับลองผสมไปนะครับใช้จังหวะที่ ไม่คุ้นเคยก็ได้นะครับ ลองผสมดูว่าเราจะทำได้ไหมนะครับผมแล้วก็ลองเล่นดูเล่นเป็นคอร์ดนี้ ก่อนก็ได้หรือว่าใครมีคอร์ดไหนที่อยากเล่นนะครับก็ลองเล่นดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นการฝึกการใส่ ตัวโน้ตอาจจะเป็นเรื่องทฤษฎีเล็กๆนะครับ แล้วก็ลองฝึกปฏิบัติดูนะครับเพื่อความเคยชินนะครับผม เพื่อเวลาเราไปฟังเพลงนะครับเราได้จับจังหวะถูกว่าอ๋อ เพลงท่อนนี้ ต้องใช้อัตราส่วนโน้ตรูปแบบโน้ตแบบไหนแบบไหนนะครับที่จะใช้มาผสมกันนะครับ เราจะได้เป็นนักดนตรีที่มีความรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นอย่างเดียวนะครับผมเราจะได้รู้ว่าอ้ออัตราส่วนนี้เราจะได้เป็นการวิเคราะห์เพลงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผมเสียงจะออกมาเป็นยังไงนะครับจังหวะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เปิดเมโทรนอมไปด้วย นี่ผมจะเล่นเป็น C A minor F แล้วก็ G เลยนะครับเล่นคอร์ดละห้องนะครับผม เริ่มครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับการสร้าง กลุ่มจังหวะเพื่อให้เล่นเป็น เหมือนเป็นจังหวะง่ายๆนะครับการสร้างจังหวะง่ายๆเพื่อให้เราได้ฝึกฝนนะครับผมแล้วก็สำคัญนะครับก็คือข้างขวา เหมือนเดิมนะครับนิ้วชี้กับนิ้วกลางสลับกันนะครับผม การเล่นกับกลองนะครับหรือว่าการเล่นกับวงดนตรีที่มีกลองชุดด้วยนะครับผม หลักง่ายๆสำหรับการเล่นเบสก็คือเรา มือเบสเนี่ยนะครับ มีหน้าที่ ควบคุมจังหวะ ให้ตรงกับเสียงของกระเดื่องของกลองนะครับที่เสียงจะตึบตึบอย่างนี้นะครับไม่ใช่ snare ไม่ใช่ hi-hat นะครับ ขั้นแรกผมก็จะให้ลองฟังเสียงกลองแล้วก็เล่น ให้ตรงกับเสียงกลองก่อนนะครับผม อย่างแรกเราก็ต้องฟังก่อนว่า กระเดื่องของกลองเนี่ย มีในช่วงไหนบ้างแล้วก็จังหวะ เป็นยังไงนะครับซึ่งเราจะได้เล่นให้ตรงกับ มือกลองหรือว่าให้ตรงกับกลองนะครับผม เดี๋ยวลองมาฟังอันนี้เป็นผมเขียนเป็นกลองนะครับกับเปียโน ซึ่งมีคอร์ด C A minor F แล้วก็ G นะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ลองสังเกตฟังเสียงกระเดื่องนะครับ ที่ดังทุ้มที่เสียงทุ้มที่สุดนะครับผมตึบ ตึบตึบนี่นะครับตึบ ตึบตึบแล้วเราก็ลองจับจังหวะ แล้วก็ ลองเล่นตามดูนะครับ ตึบ ตึบตึบ เดี๋ยวเราจะลองเล่นตามดูเดี๋ยวลองเล่นพร้อมกันเลยก็ได้นะครับผม อันนี้เป็นคอร์ด C นะครับ อันนี้ A minor F G เริ่ม C ก็เล่นได้เลยครับ1 จบเพลง เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเล่นกับวงดนตรีได้แล้วนะครับ ก็คือถ้าเราไปซ้อมดนตรีนะครับแล้วก็ให้ มือกลองเนี่ยนะครับลองเล่นจังหวะให้เราฟังก่อนสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นกับวงดนตรีนะครับ ผมก็จะให้ข้อสังเกตง่ายๆก็คือให้มือกลองหรือว่า เพลงนะครับฟังเพลงที่เราเลือกมานะครับว่าจังหวะ ของกระเดื่องเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็พยายามท่องตามกระเดื่องนะครับตึบตึบตึบอย่างตะกี้นะครับผมแล้วก็จำว่าเล่นยังไงแล้วก็ ให้เราเปลี่ยนให้เราจับคอร์ด นั้นๆนะครับตามเพลงที่เราเลือกมา แล้วก็ลองดีดจังหวะ ของกระเดื่องนะครับดีดจังหวะของกระเดื่องให้ตรงกับเพลงให้ตรงกับกระเดื่องของกลองนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเล่นกับเพลงได้แล้วก็สามารถเล่นกับวงดนตรี ที่เราจะไปซ้อมกับเพื่อนๆนะครับหรือว่าเล่นกับเพลงที่เราจะซ้อมคนเดียวที่บ้านนะครับผม สำหรับคนที่เพิ่งหัดใหม่ๆยังไม่เคยเล่นกับ วงดนตรีหรือว่ายังไม่เคยเล่นกับเพลงยังไม่เคยเล่นกับอะไรมาก่อนนะครับนี่ก็คือหลักการ ฟังแล้วก็เล่น กับกลองกับวงดนตรีง่ายๆนะครับเป็นพื้นฐานนะครับในการพัฒนาเรื่องจังหวะต่อไปได้เรื่อยๆนะครับถ้าเราเรียนรู้จังหวะได้มากนะครับเราก็จะสามารถพัฒนาไปได้รวดเร็วในเพลงที่ยากขึ้นยากขึ้นนะครับผมเราได้จับจังหวะ ฝึกการจับจังหวะแล้วก็เราจะได้แกะเพลง ฝึกการแกะเพลงฝึกการฟังนะครับ เราจะได้เป็นนักดนตรีมืออาชีพได้ต่อไปในอนาคตนะครับผม นี่ก็จะเป็นการ เล่นนะครับ กับจังหวะที่เราได้คิด ขึ้นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผม วิธีการเล่นเดี๋ยวผมจะเปิดเล่นกับเมทรานอมนะครับแล้วก็ลองเล่นกับ จังหวะที่เรา ได้เขียนไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับในแผ่นนี้นะครับผมเป็นอย่างนี้นะครับผม1 2 3และ4 1 2 3 และ 4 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 1 จบคอร์ด C นะครับผมจบคอร์ดแรก นี่ก็เป็นการเล่นง่ายๆนะครับถ้าใคร หัดนับแล้วก็เล่นได้ตรงกับจังหวะที่เรา ใส่ไว้แล้วนะครับก็ลองเปิด metronome ดูนะครับหลักการง่ายๆถ้าเราไม่ได้ใส่โน้ตเขบ็ต1ชั้นอะไรอย่างนี้เข้าไปนะครับมันก็จะ ง่ายหน่อยเพราะว่าเราไม่ต้องใช้จังหวะยกก็คือจังหวะที่เราต้องนับและนะครับแล้วก็จะนับแค่1 2 3 4ไปนะครับสำหรับคนที่ใส่จังหวะและแบบผมนะครับใส่เขบ็ตตัวเขบ็ต1ชั้นนะครับก็ต้องใส่และลงไปด้วยมันจะเป็นการง่ายต่อการนับแล้วก็ง่ายในการเล่นนะครับเราจะรู้ว่าเราต้องเล่น ตรงไหนนะครับผม ทีนี้ผมก็ต้องเล่นจังหวะที่3และแล้วก็4นะครับจังหวะที่3และ4เนี่ยผมจะดีดหมดเลย ก็จะเป็น3และ4แบบนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าผมเขียนและไปด้วย เขียนและไปด้วยก็จะได้ง่ายนะครับ ก็จะเป็นจังหวะที่1 2ติดกันนะครับผม1 2 3และ4แบบนี้ง่ายเลยแต่ผมจะลองเปิด metronome แล้วก็ลองเล่นไปด้วยนะครับผม เล่นให้ตรงกับ metronome นะครับในจังหวะที่เราได้กำหนดไว้นะครับ3 4 1 2 3 4ไปครับ1 2 3และ4 1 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 2 3และ4 1แค่นี้เองนะครับ ก็เป็นแบบฝึกหัดเล็กๆนะครับที่ ให้ทุกคนไปฝึกกันนะครับแล้วก็ลอง เขียนนะครับลองเขียน กลุ่มจังหวะ ของเราเองนะครับลองเขียนมั่วๆไปก่อนก็ได้ครับแต่ก็ พยายามนะครับใน1ห้อง ให้ได้ครบ4จังหวะนะครับอย่าให้จังหวะเกินออกมาหรือว่าอย่าให้จังหวะขาดก็เป็นพอนะครับ มันจะเหมือนเลขคณิตนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นการฝึกง่ายๆเป็นการ ทำให้การฝึกซ้อมของเรานะครับสนุกขึ้นแล้วก็ได้ฝึกการสร้างนะครับคล้ายๆเหมือนสร้างบทเพลงของตัวเองนะครับผม แล้วก็เรื่องมือขวานะครับย้ำกันอีกทีนะครับมือขวา พยายามใช้2นิ้วนะครับนิ้วชี้กับนิ้วกลางเล่นนะครับแล้วก็ ทีนี้ผมจะเน้นเรื่อง การเล่นให้หนักแน่นขึ้นนะครับเพื่อเวลาเรา ไปเล่นกับกลองนะครับผม เราเนี่ยก็ต้องมีความหนักแน่นแล้วก็มีความมั่นใจในการเล่นจังหวะ ของตัวเองเหมือนกันนะครับเพื่อให้สนับสนุนวงแล้วก็ ทำให้เสียงของเพลงที่เราเล่นเนี่ยครับดูหนักแน่นขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นเพลงที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เรื่องน้ำหนักก็สำคัญเหมือนกันนะครับพยายามดีดให้เต็มแรงนะครับไม่ใช่ดีดแรงเหมือนดีดตะบี้ตะบันนะครับผมดีดให้เต็มแรงนะครับเพื่อให้เสียงเนี่ยครับออกมาเต็มเสียง ก็ถ้าย้อนไป ใน คลิปแรกนะครับวิดีโอแรกในการสอนครั้งแรกผมก็จะสอนเรื่องการ ดีดยังไงให้ถูกต้องไปแล้วนะครับ ก็ดีดให้ เต็มแรงเลยนะครับผม ไม่จำเป็นต้องดีดพลังมากนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะได้เพลง อย่างที่เรา ต้องการฝึกฝนนะครับผมอย่างที่เราต้องการแล้วก็ เป็นการฝึกง่ายๆนะครับเป็นแบบฝึกหัดง่ายๆให้ลองฝึกดูนะครับ เท่านี้นะครับผม นี่ก็เป็นการ ฟังกลองแล้วก็การเล่นควบคู่กับกลองแล้วก็เรื่อง การสร้างจังหวะง่ายๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนไปฝึกกันนะครับผมสำคัญว่าเราต้องเล่นให้แม่นนะครับ แม่นแล้วก็ตรงความเที่ยงตรงของเบสกับกลองกับกระเดื่องเนี่ยนะครับสำคัญมากถ้าเรา เล่นไม่ตรงกับเขาเนี่ยเหมือน เรามาจากคนละวงมาจากคนละที่กันนะครับเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องเหมือน มากันคนละภาษาอะไรเงี้ยคนละตุบคนละตับแบบนี้ครับผม ความหนักแน่นของวงดนตรีก็จะไม่มีแล้วก็ความไพเราะของบทเพลงก็ไม่มีนะครับ ทีนี้เราก็กลับไปฝึกฝนตรงที่เราผิดพลาดไปนะครับพยายามจับจังหวะให้แม่นจับจังหวะให้ตรงนะครับผม เรื่องความนิ่งของจังหวะแล้วก็ความแม่นยำของตัวโน้ตแต่ละตัวนะครับแล้วก็สำคัญเรื่องความ หนักแน่นของน้ำหนักในการเล่นนะครับ ในการเล่นก็คือต้อง พยายามดีดให้น้ำหนักนะครับสม่ำเสมอแล้วก็เต็มที่นะครับผมแล้วก็ ข้างขวานะครับ มือขวาเนี่ยครับพยายามใช้2นิ้วนะครับนิ้วชี้กับนิ้วกลางในการเล่นนะครับเพื่อให้เกิดความคล่องตัวนะครับ เพียงเท่านี้แล้วก็จะได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปเราก็ได้เป็นคนเก่งได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงเป็นการสอนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตอน หน้าจะเป็นการสอนเรื่องอะไรก็โปรดติดตามชมด้วยนะครับขอบคุณครับ